สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลายนะครับ เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องนักธุรกิจ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 341 ดาบทองสำริดและกริชทองสำริด เมื่อเห็นว่านายท่านสู้ก็อยู่ด้วย พวกเขาก็พากันประหลาดใจอีกครั้ง นายท่านเจียง ยินดีที่ได้พบครับ เฉินต้าหลงทักทายเจียงจงหยูแต่เจียงจงหยูรีบเดินไปดูเครื่องทองสำริดจึงไม่ได้สนใจเขา เขาเริ่มประเมินเครื่องทองสำริดทันที แม้ว่านายท่านสู้ได้ทำการประเมินแล้ว แต่เขาก็อยากประเมินด้วยตัวเองอีกครั้ง เพราะเขาสนุกกับการตรวจดูของเก่า หลังจากประเมินอยู่ชั่วครู่ เจียงจงหยูก็พบว่ามันเป็นของแท้ ยากมากนะที่จะพบทองสำริดที่เป็นของโบราณแท้ๆ นายคิดว่ายังไง นายท่านสู้ถาม ฉันชอบกิจนี้มาก แต่น่าเสียดายที่มันไม่ใช่ทองสำริดแบบที่ฉันชอบ เจียงจงหยูไม่ได้ผิดหวังแค่รู้สึกเสียดายหน่อยๆ ไม่ทราบว่าท่านต้องการทองสำริดแบบไหน นายท่านเจียง กู้หนิงถาม เธอพกของเก่าสำริดหลายชนิดไปด้วย บางทีเธออาจมีสิ่งที่เจียงจงหยูต้องการ เจียงจงหยูมองกู้หนิง เห็นว่าเป็นเด็กสาว เขาก็คิดว่าเธอคงมากับนายท่านสู้ ดังนั้นเขาจึงหันไปถามนายท่านสู้ว่า นี่คือ อ๋อ เธอเป็นเจ้าของร้านเซียนหยุนคนใหม่ กู้หนิง นายท่านสู้ตอบ โอ้ เป็นเธอเองหรือ เจียงจงหยูประหลาดใจเขาได้ยินข่าวว่าเจ้าของร้านเซียนหยุนคนใหม่อายุยังไม่มาก แต่ไม่คิดว่าจะเด็กขนาดนี้ เจียงจงหยูไม่ได้ดูถูกเธอเพียงเพราะเธอยังเด็ก แต่เขาชื่นชมเธอมาก เพราะยากมากที่จะเห็นเด็กวัยรุ่นที่รักของเก่าในทุกวันนี้ คนที่ดูอยู่รายล้อมพวกเขาก็ประหลาดใจไม่ต่างกัน มองกู้หนิง เจ้าของร้านเซียนหยุนคนใหม่เด็กขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ค่ะ กู้หนิงยิ้ม ขอทราบได้ไหมครับว่าท่านต้องการทองสำริดแบบไหน เผื่อว่าฉันได้มาจะได้เอามาให้ดูก่อนค่ะ ดีมากดีมาก เจียงจงหยูดีใจฉันอยากได้ดาบทองสำริด แต่มันหายากมาก กู้หนิงบังเอิญมีดาบทองสำริดอยู่ในช่องเก็บของกระแสจิตของเธอ ดาบทองสำริดถูกนำออกจากโลงศพ มันถูกปกคลุมไปด้วยพลังงานหยิน แต่ตอนนี้ได้รับการชำระหลังจากผ่านไป1วันในช่องเก็บของกระแสจิตของเธอ อย่างไรก็ตามกู้หนิงไม่แน่ใจว่าเจียงจงหยูจะชอบดาบของเธอหรือไม่ เพราะมันไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร กู้หนิงยิ้ม ดูเหมือนว่าวันนี้นายท่านเจียงค่อนข้างจะโชคดีนะคะ ฉันมีดาบทองสำริดพอดี แต่ไม่แน่ใจว่าท่านจะชอบหรือเปล่า จริงหรือเอามาให้ฉันดูที เจียงจงหยูยิ้ม ดวงตาเปล่งประกาย ได้ค่ะ แต่ขอตัวไปเอาที่รถก่อนนะคะ รถฉันจอดไว้ที่ลานจอดรถ กู้หนิงกล่าวพลางยืนขึ้น ทุกคนแปลกใจที่กู้หนิงทิ้งของเก่าไว้ในรถของเธอ เธอไม่กลัวว่ามันจะถูกขโมยเหรอ เจียงจงหยูถามอย่างตื่นตระหนก เธอทิ้งมันไว้ในรถที่ลานจอดรถงั้นหรือ ไม่กลัวว่ามันจะถูกขโมยไปหรือ กู้หนิงยิ้มและอธิบายว่า มีคนเฝ้าไว้อยู่ค่ะ ปลอดภัยหายห่วง ได้ยินเช่นนั้นเจียงจงหยูก็คลายกังวล งั้นรีบไปเอามา ค่ะ กู้หนิงเอ่ย เมื่อเธอเดินออกไปข้างหน้าได้2-3ก้าวนายท่านเจียงก็เรียกเธออีกครั้ง รอเดี๋ยว เธอเอาดาบไปเก็บไว้ที่อื่นเพราะไม่อยากขายหรือเปล่า แม้ว่าเจียงจงหยูอยากได้ดาบทองสำริดแต่ก็ไม่อยากฉวยมันไปจากกู้หนิง หากเธอต้องการเก็บมันไว้เอง เปล่าค่ะ ที่ฉันไม่ได้ถือมาด้วยเพราะกระเป๋าที่ว่างไม่พอ กู้หนิงอธิบาย อ๋อ ดีๆ งั้นไปเอามาเถอะ กู้หนิงเดินออกไปแต่เธอไม่ได้ไปที่ลานจอดรถ เมื่อเธอแน่ใจว่าไม่มีใครตามเธอมา เธอจึงไปที่ห้องน้ำอีกครั้ง และเอาดาบทองสำริดออกมาจากช่องเก็บของกระแสจิต เธอห่อมันด้วยผ้า และกลับไปที่ร้านเซียนหยุน คล้อยหลังกู้หนิง คนรักของเก่าหลายคนที่ชื่นชมเจียงจงอยู่ก็มาที่ร้านเซียนหยุน และซื้อของเก่า2ชิ้น ชิ้นหนึ่งจานสีพาสเทล อีกชิ้นเป็นแก้วทองสำริด ทั้งหมดราคา 6.6 ล้านหยวน รวมกับที่นายท่านสู้ซื้อไปด้วย วันนี้ร้านเซียนหยุนทำรายได้ 16.4 ล้านหยวน ซึ่งเป็นรายได้สูงสุดต่อวันที่ร้านเซียนหยุนเคยทำได้ ยังไม่พอ ยังเหลือในท่านเจียงที่มีแนวโน้มว่าจะซื้อดาบทองสำริดเพิ่ม ผ่านไปประมาณ 10 นาที กู้หนิงก็กลับมา ฝูงโจรผ่าออกจากกันทันทีเพื่อให้เธอผ่านไป เพื่อในกรณีที่พวกเขาทำของเก่าล้ำค่าในมือของเธอเสียหายโดยไม่ได้ตั้งใจ เจียงจงหยูเดินไปหาเธอ เขาแทบรอไม่ไหวที่จะเห็นดาบทองสำริด เขายังประเมินไม่ได้จนกว่ากู้หนิงจะวางมันลงบนโต๊ะแล้วแกะผ้าออก สันของดาบนั้นตรงและคม หน้าแคบ ตัวดาบค่อนข้างบาง เป็นดาบที่ดี มือของเจียงจงหยูสั่นเทาด้วยความตื่นเต้น นายท่านเจียงถามกู้หนิงว่า แม่หนู ดาบนี่กับกิจราคาเท่าไหร่ แม้ว่าเจียงจงหยูจะชอบดาบมากกว่า เขาก็ไม่อยากพลาดกิจไปเช่นกัน ท่านคิดเห็นว่ายังไงคะ กู้หนิงย้อนถามคืน ดาบทองสำริดเล่มนี้และกิจทองสำริดล้วนทำขึ้นอย่างประณีต โดยเฉพาะดาบเล่มนี้ มีหยกติดอยู่ที่ด้าม ดังนั้นเจ้าของต้องเป็นบุรุษสูงศักดิ์ ฉันคิดว่ามันมีมูลค่าอย่างน้อย 40 ล้านหยวน และกิจมีมูลค่าประมาณ 10 ล้านหยวน เจียงจงหยวนกล่าว อันที่จริงไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ เขาก็จะซื้อมันอยู่ดี ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 341 ในตอนนี้กู้หนิงก็สามารถทำกำไรจากการขายของเก่าไปได้เยอะมากเลยนะครับ แล้วในตอนต่อไปจะเป็นยังไง เราไปติดตามฟังกันเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ 342 บ้าไปแล้ว ทุกคนรอบตัวพวกเขาสูดลมหายใจเข้ายาวๆ หลังจากที่พวกเขาได้ยินราคา นี่มันโชคหล่นมาจากฟ้าชัดๆ แม้แต่เฉินต้าหลงก็ไม่เชื่อหูของเขาเอง หลังจากตกลงกันได้แล้ว วันนี้ร้านเซียนหยุนจะทำรายได้สูงสุดเป็นประวัติการภายในวันเดียว เป็นเกียรติของร้านเรามากค่ะที่นายท่านเจียงมาที่ร้านของเราวันนี้ ท่านจ่าย 40 ล้านหยวนสำหรับ 2 ชิ้นก็พอค่ะ อะไรนะ 40 ล้านหยวน ลดไปตั้ง 10 ล้านเลยเหรอ ทุกคนตกใจอีกครั้ง เธอว่าอะไรนะ เจียงจงอยู่ไม่อยากเชื่อ 40 ล้านหยวนค่ะ กู้หนิงทวนคำพูดตัวเองอีกครั้ง บ้าไปแล้ว เจียงจงอยู่หลุดอุทาน เขาไม่ได้ตั้งใจว่ากู้หนิง เพียงแค่ไม่อยากจะเชื่อ นักธุรกิจมักจะมองหากำไรอยู่เสมอ แต่กู้หนิงใจกว้างมาก 10 ล้านหยวนเชียวนะ กู้หนิงรู้สึกขำ แต่เธอรู้ว่าสิ่งที่เธอทำนั้นน่าเหลือเชื่อจริงๆ ดังนั้นเธอจึงอธิบายว่า นายท่านเจียง ฉันไม่ได้บ้า ท่านจ่ายให้ฉัน 40 ล้านหยวนก็พอค่ะ และให้ฉันบอกตามตรงว่าฉันกำลังสร้างรายได้มหาศาลจากข้อตกลงนี้ เมื่อเห็นกู้หนิงยืนยันคำเดิม เจียงจงอยู่ก็ไม่ลังเลอีกต่อไป 40 ล้านหยวนไม่ได้ถูก เธอสามารถทำเงินได้มากมาย ในขณะที่เขาสามารถประหยัดเงินได้มาก ซึ่งก็วินวินทั้งคู่ เยี่ยมมาก ฉันเป็นหนี้เธอแล้ว ถ้าเธอมีปัญหาที่นี่ มาหาฉันได้เสมอ เจียงจงหยูกล่าวกับกู้หนิง เขาชอบบุคลิกและความใจกว้างของเธอมาก ดังนั้นเขาจึงอยากช่วยเธอ หลังจากนั้นเขาก็หยิบนามบัตรออกมาแล้วมอบให้กู้หนิง นี่คือนามบัตรของฉัน ตอนนี้ทุกคนอิจฉากู้หนิง ที่ได้รับการสนับสนุนจากนายท่านเจียง ไม่มีใครกล้าหาเรื่องร้านเซียนหยุนอีกต่อไป ขอบคุณมากค่ะ กู้หนิงรับนามบัตรมา อย่างไรก็ตาม เมื่อเธอเห็นชื่อบนนามบัตร เธอก็ต้องประหลาดใจ นายท่านเจียงคนนี้คือเจียงจงหยู ซึ่งเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของคุณปู่เรื่องเชาถิง ดูเหมือนว่าพวกเขาจะตั้งใจมาพบกัน เรื่องเชาถิงบอกเธอว่า เขาวางแผนที่จะเชิญเจียงจงหยูมาเยี่ยมชมร้านเซียนหยุนสักวันหนึ่ง วันนี้นายท่านเจียงมาที่นี่ด้วยตัวของเขาเองโดยไม่คาดคิด นั่นอธิบายได้ว่าทำไมผู้คนจำนวนมากตามเขามาที่ร้าน เขาเป็นบุคคลสำคัญในวงการโบราณวัตถุนั่นเอง นายท่านเจียงเป็นผู้ทรงอิทธิพลอย่างแท้จริง นาทีถัดมาพวกเขาก็เซ็นสัญญาซื้อขาย เป็นเพราะจำนวนเงินค่อนข้างมาก จึงรูดบัตรไม่ได้ต้องโอนอย่างเดียว เมื่อโอนเงินสำเร็จเรียบร้อย กู้หนิงก็เดินไปส่งนายท่านสู้และนายท่านเจียงที่ประตู ก่อนที่พวกเขาจะกลับ นายท่านเจียงก็พูดกับกู้หนิงว่า แม่หนู ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งที่ชอบภาพวาดและภาพตัวอักษรพู่กันมาก ถ้าหนูมีภาพวาดเหล่านั้น อย่าลืมบอกฉันล่ะ เพื่อนคนนั้นของนายท่านเจียงต้องเป็นคุณปู่ของเรื่องเชาถิง เรื่องเว่ยหัว ได้ค่ะ กู้หนิงยิ้ม หลังจากนั้นนายท่านสู้และเจียงจงอยู่ก็เดินจากไปอย่างมีความสุข สู้ พวกเราไปหาเรื่องกันเถอะ นายไปอยู่ไหหนานตั้งเป็นเดือน พวกเราไม่รวมตัวกันนานแล้ว เจียงจงหยูเอ่ยชวนราวกับว่าเขาคิดถึงการรวมตัวของกลุ่มเพื่อน แต่อันที่จริงเขาอยากจะไปอวดของที่เขาเพิ่งได้มาต่างหาก เลิกเล่นละครได้แล้ว ฉันรู้ว่านายคิดอะไรอยู่ นายอยากเอาของที่เพิ่งซื้อไปอวดเรื่องละสิ นายท่านสู้กอกตา พวกเขาสามคนเป็นเพื่อนกันมาหลายสิบปี พวกเขาไม่อาจปิดบังความลับต่อกันได้ อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้รวมตัวกันมานานมากแล้ว นานๆทีได้เจอกันก็ดีเหมือนกัน ฮ่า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  เจียงจงอยู่หัวเราะอย่างชอบอกชอบใจ เมื่อวันก่อน เขาเอาของมาอวดฉัน ทำไมฉันจะทำแบบเดียวกันไม่ได้ ฉันละอิจฉาแทบตายที่เขาได้หลัวเจิ้นฝูของเจ้าเหมิงฝู ฮ่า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 นายท่านสู้หัวเราะขบขัน ทั้งเจียงจงอยู่และเรื่องเว่ยหัวชอบทำตัวเหมือนเด็ก นายท่านสู้ทราบเรื่องนี้เช่นกัน เพราะเรื่องเว่ยหัวก็โทรหาเขาในคืนนั้น เขาเองก็อิจฉา แต่เขาไม่ได้ตื่นเต้นเท่ากับเจียงจงอยู่ หลังจากที่นายท่านทั้งสองกลับไป กู้หนิงก็เข้ามาในห้องพูดกับเฉินต้าหลง กู้หนิงเอ่ยว่า เทศกาลปีใหม่ใกล้เข้ามาแล้ว พนักงานขาย2คนจะได้โบนัสสิ้นปีคนละ100,000 หยวน ส่วนของคุณลุง 200,000 หยวน ได้ยินเช่นนั้นเฉินต้าหลงก็ตาโตด้วยความตกใจ ปกติพวกเขาจะได้โบนัสกันแค่ 10,000 ถึง 20,000 หยวน ซึ่งนั่นก็มากพอสำหรับพวกเขาแล้ว ลุงเฉิน ตราบใดที่ลุงซื่อสัตย์กับฉัน ฉันสัญญาว่าจะให้โบนัสที่สมน้ำสมเนื้อค่ะ กู้หนิงดึงสัญญาออกมาให้เฉินต้าหลง นี่คือสัญญาตัวใหม่ที่พวกเราต้องเซ็น เฉินต้าหลงหยิบสัญญาออกมาอ่านอย่างตั้งใจ เมื่อเขาพบว่าตนเองถือหุ้น 10% ของร้านเซียนหยุน เขาก็ตกใจจนเกือบทำให้สัญญาหล่นจากมือ บอส เฉินต้าหลงหายใจหอบถี่ นี่มันอย่างกับว่าเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ตอนนี้ฉันยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่ ฉันจำเป็นต้องให้ลุงช่วยบริหารร้านนี้ อย่าคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรเลยนะคะ เพราะผู้จัดการทั้งหมดที่ช่วยฉันทำงานต่างได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกัน กู้หนิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่ถ้าลุงไม่ซื่อสัตย์กับฉัน ผลที่ตามมาลุงคงแบกรับมันไม่ไหว เฉินต้าหลงไม่คิดว่ากู้หนิงที่ยังเด็กอยู่จะมีอิทธิพลมากขนาดนี้ และมันทำให้เขารู้สึกกลัวอยู่ในใจลึกๆ ในเมื่อเธอพูดว่าผู้จัดการทั้งหมดของเธอได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกัน เขาจึงเห็นด้วยในท้ายที่สุด ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 342 ในตอนนี้กู้หนิงก็ให้เฉินต้าหลงมาเป็นหุ้นส่วน 10% ของร้านขายของเก่าเรียบร้อยแล้วนะครับ และในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปติดตามฟังในตอนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 343 คุณปู่ของสู้จินเฉิน ถึงอย่างไรกู้หนิงก็เป็นเจ้านายของเขา บอส ไม่ต้องห่วงครับ ผมจะซื่อสัตย์กับคุณ เฉินต้าหลงกล่าวและให้คำสัญญาด้วยความจริงใจ กู้หนิงไม่ได้เชื่อใจใครโดยไร้เหตุผล แน่นอนว่าเธอให้โอกาสพวกเขาพิสูจน์ตัวเอง บรรดาบริษัทต่างๆล้วนจ้างคนแปลกหน้ามาทำงานด้วย หากไม่ใช้เวลาในการพิสูจน์ ก็จะไม่รู้ว่าใครซื่อสัตย์หรือไม่ซื่อสัตย์ หลังจากเซ็นสัญญา กู้หนิงก็กลับออกไป เรื่องเชาถิงรอเธออยู่3 ชั่วโมง กู้หนิงรู้สึกผิดและขอโทษเขา ขอโทษด้วยนะคะ ที่ปล่อยให้คุณต้องรอนาน ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ไม่จำเป็นต้องขอโทษ เรื่องเชาถิงตอบ หลังจากที่กู้หนิงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในร้านเซนหยุนให้เรื่องเชาถิงฟัง เขาก็ทำหน้าประหลาดใจ คุณปู่สู้และคุณปู่เจียง ทั้งสองท่านเป็นเพื่อนสนิทของเลิ่งเว่ยหัว และรู้จักเรื่องเชาถิงตั้งแต่เขายังเด็ก ดังนั้นเรื่องเชาถิงจึงรู้สึกสนิทสนมกับเขา ตอนที่พวกท่านกลับไป ยังบอกฉันว่ามีเพื่อนที่ชื่นชอบภาพวาดและตัวอักษรพู่กัน และบอกฉันว่าถ้าฉันมีภาพเหล่านั้นให้บอกท่านด้วย ฉันเลยคิดว่าต้องเป็นคุณปู่เรื่องแน่ๆ กู้หนิงเอ่ย คิดว่าใช่ พวกท่านเป็นเพื่อนสนิทคุณปู่ และนายท่านสู้คือคุณปู่ของสู้จินเฉิน เรื่องเชาถิงกล่าว อะไรนะคะ กู้หนิงตะลึง บังเอิญอะไรขนาดนี้ ปรากฏว่านายท่านสู้ก็คือคุณปู่ของสู้จินเฉิน เกือบบ่ายสาม กู้หนิงและเรื่องเชาถิงไม่รู้สึกหิว นายท่านสู้และนายท่านเจียงมาถึงบ้านตระกูลเลิ่ง ตอนนี้เป็นช่วงเวลากลางวัน สมาชิกตระกูลเลิ่งจึงไม่อยู่บ้าน ออกไปทำงานหรือไม่ก็ไปพบปะเพื่อนฝูง มีเพียงนายท่านเลิ่งที่อยู่บ้านคนเดียว มันไม่สะดวกสำหรับคนสูงวัยที่ต้องออกไปข้างนอกโดยเฉพาะในหน้าหนาว ดังนั้นนายท่านเลิ่งจึงใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บ้าน ซึ่งค่อนข้างน่าเบื่อ ดังนั้นเมื่อเขาได้ยินว่าเพื่อนสนิทจะมาหา นายท่านเลิ่งก็ร่าเริงขึ้นมา เขารีบบอกแม่บ้านให้เตรียมชาไว้ในห้องนั่งเล่น เลิ่ง ฉันมีของมาโชว์ให้นายดู เจียงเจิ้งหยูส่งเสียงมาก่อนตัว เขาแทบรอไม่ไหวที่จะบอกเรื่องเว่ยหัวว่าเขาได้อะไรมา ได้ยินเสียงเพื่อนรัก นายท่านเลิ่งก็รู้ได้ทันทีว่า เขามาที่นี่เพื่อมาโอ้อวด ทันใดนั้นเลิ่งเว่ยหัวก็หน้ามุ่ยนายเอาของดีมาให้ฉันดูเฉยๆหรือเอามาอวด นายท่านเลิ่งพูดถูกจุด แต่เจียงจงอยู่มีหรือจะยอมรับเขาเปลี่ยนน้ำเสียงเป็นหงุดหงิดนายพูดแบบนั้นได้ยังไงฉันแค่มาเยี่ยมนาย และเอาของดีมาให้ดูเฉยๆถ้าฉันเก็บไว้ดูคนเดียว นายก็จะโทษฉันได้แล้วฉันควรต้องทำยังไงพอเถอะเอามาให้ฉันดูเร็วๆเข้านายท่านเลิ่งกอกตาใส่เจียงจงอยู่ พวกเขานั่งลงบนโซฟาในขณะที่ผู้คุ้มกันวางของเก่าลงบนโต๊ะ เมื่อห่อผ้าถูกปลด นายท่านเลิ่งก็ทำตาโตเมื่อเห็นเครื่องทองสำริดนี่มันกิจและดาบทองสำริดฮ่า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 ใช่สวยใช่ไหมล่ะพวกของเก่าทองสำริดชิ้นอื่นๆเทียบกับพวกมันไม่ได้เลยเจียงจงอยู่กล่าวอย่างภาคภูมิใจพวกนายไปซื้อมาจากไหนนายท่านเลิ่งถามร้านขายของเก่าเซียนหยุน เจียงจงอยู่ตอบนายท่านเลิ่งหงุดหงิดและบอกว่าทำไมบอกฉันว่าไปถนนขายของเก่า แล้วเอาของดีมาอวดฉันทำแบบนี้ได้ยังไง นายก็ทำกับฉันแบบนี้เหมือนกันตอนที่นายได้หลัวเฉินฟู เจียงจงอยู่ไม่ยอมถูกว่าอยู่ฝ่ายเดียวคืนนั้นเลิ่งเว่ยหัวโทรหาเขาเขาแทบนอนไม่หลับทั้งยังบอกให้เขามาพรุ่งนี้เช้าเขาเลยต้องรีบออกจากบ้านคืนนั้นเพื่อมาดูนายท่านเลิ่งเถียงไม่ออกฮ่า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 นายท่านสู้หัวเราะเลิ่งพวกเราไม่ได้ลืมนายอันที่จริงฉันไปที่ร้านเซียนหยุนคนเดียวหลังจากที่ได้ยินมาว่าเขาเปลี่ยนเจ้าของคนใหม่คาดไม่ถึงว่าฉันจะเจอของดีเข้าให้เจียงชอบพวกทองสำริดฉันเลยโทรหาเขาให้มาดูพวกเราไม่เห็นภาพวาดหรือภาพตัวอักษรเลยก็เลยไม่ได้โทรหานาย ฉันบอกเจ้าของร้านคนใหม่แล้วว่าถ้าเธอมีภาพวาดหรือภาพตัวอักษรให้เธอบอกพวกเราก่อนได้ยินเพื่อนพูดแบบนั้นเรื่องเว่ยหัวก็ใจชื้นนายท่านสู้กล่าวต่อว่าพวกเราทึ่งเจ้าของร้านคนใหม่ของเซียนหยุนจริงๆแม้ว่าเธอจะเป็นเด็กสาวคนหนึ่ง แต่ไม่คิดว่าจะอายุ18ปีหน้าตาสวยทีเดียวเป็นผู้ใหญ่และดูใจเย็นฉันคิดว่าเธอเหมาะกับฉินเจินเลยกะว่าจะยุให้ฉินเจินจีบเธอลืมไปได้เลยเด็กคนนั้นอายุแค่18เองนะฉินเจินอายุมากกว่าเธอเกินไปฉันคิดว่าลุยหนิงต่างหากที่เหมาะกับเธอมากกว่าใครเจียงจงอยู่เถียงเพื่อนนายท่านเลิ่งก็ประหลาดใจเช่นกันที่เจ้าของร้านคนใหม่ของร้านเซียนหยุนอายุเพียง18ปีเมื่อเห็นว่าทั้งสองมองเด็กสาวในแง่ดี และถึงกับต้องการให้เธอเป็นหลานสะใภ้ของพวกเขา นายท่านเลิ่งก็ค่อนข้างอยากรู้เกี่ยวกับเธอแม้ว่าเรื่องชาวถิงจะมีแฟนแล้วแต่เรื่องชาวหมินยังโสดอยู่อย่างไรก็ตามสิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือเด็กสาวคนนั้นคือแฟนสาวของเรื่องชาวถิงถ้าเรื่องชาวถิงรู้แผนของพวกเขาเขาคงไม่กล้าลงโทษคุณปู่ทั้งสามแต่สู้จินเฉินกับเรื่องชาวหมิงนั้นไม่แน่หลังจากถกเถียงกันสั้นๆพวกเขาก็เปลี่ยนเรื่องคุย นายท่านสู้อยากเห็นหลัวเฉินฟูเลิ่งขอฉันดูหลัวเฉินฟูของเจ้าเหมิงฟูหน่อยสิเมื่อนายท่านเลิ่งเอ่ยถึงหลัวเฉินฟูนายท่านเลิ่งก็หน้าบานอีกครั้งเขาบอกแม่บ้านให้ไปนำหลัวเฉินฟูมาบอกตามตรงหลัวเฉินฟูไม่ใช่ของขวัญจากเรื่องชาวถิงหรอกนายท่านเลิ่งกล่าวอย่างกับว่าเป็นความลับยิ่งใหญ่งั้นใครเป็นคนให้นายล่ะนายท่านสู้และนายท่านเจียงเอ่ยถามพร้อมกันแฟนของชาวถิงนายท่านเลิ่งตอบด้วยใบหน้าภูมิใจก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 343 ในตอนนี้แก๊งคุณปู่ทั้ง3ก็กำลังอวดของโบราณกันใหญ่เลยนะครับและในอนาคตถ้าพวกคุณปู่ทั้ง3คนนี้รู้ว่าเด็กสาวที่พวกเขาพูดถึงกันก็คือแฟนของเรื่องเชาถิง คงจะเป็นเหตุการณ์ที่น่าสนุกน่าดูเลยนะครับ เอาละครับเราไปฟังตอนต่อไปกันเลยดีกว่าครับไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ 344 บังเอิญเจอฉีซีเยเว่และถังหยาซินอีกครั้งอะไรนะ เชาถิงมีแฟนแล้วหรือนายท่านทั้งสองทำหน้าประหลาดใจใช่นายท่านเลิ่งอมยิ้มมีความสุขเขาเป็นห่วงเรื่องการแต่งงานของเรื่องเชาถิงมาโดยตลอดแต่ว่าตอนนี้หลานชายของเขามีแฟนแล้วเขาก็เบาใจว้าวไม่น่าเชื่อบอกมาสิ ผู้หญิงคนไหนเป็นใครมายังไง พวกเราอยากรู้ว่าผู้หญิงแบบไหนที่ได้ใจเชาถิงไปครอง เจียงเจิ้งอยู่เอ่ยถามอย่างไม่ลังเลฉันยังไม่เคยเจอเธอเชาถิงไม่ยอมให้ฉันเจอเธอพูดไปแล้วนายท่านเลิ่งก็หัวเสียเล็กน้อย เรื่องเชาถิงคงไม่อยากให้ใครเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาฮ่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 าเลิ่งนายหงุดหงิดเหรอนายท่านสู้และนายท่านเจียงหัวเราะเสียงดัง กู้หนิงอยู่ที่เมืองหลวงต่ออีก6วันและถึงเวลาที่เธอต้องกลับแล้วเชาถิงพรุ่งนี้ฉันต้องกลับบ้านแล้วค่ะกู้หนิงบอกเรื่องเชาถิงระหว่างมื้ออาหารเมื่อได้ยินเช่นนั้นเรื่องเชาถิงก็สูญเสียความอยากและเงียบไปแม้ว่าเขาจะรู้ว่าจะอยู่ในเมืองหลวงเป็นเวลาอย่างน้อย1สัปดาห์แต่เขาก็ไม่เต็มใจที่จะแยกจากเธอที่สำคัญที่สุดเขาไม่สามารถไปกับเธอได้คุณอยู่เป็นเพื่อนฉันหลายวันแล้วคุณควรกลับไปทำงานได้แล้วค่ะเธอเองก็ไม่อยากแยกจากเขา แต่หน้าที่การงานสำคัญกว่าความสัมพันธ์ดังนั้นเธอจึงอยากให้เขากลับไปทำงานเสียที เรื่องเชาถิงตอบพรุ่งนี้บินกี่โมงตอนเช้าค่ะฉันจะไปเมืองจีก่อนจัดการธุระเสร็จแล้วค่อยกลับบ้าน เมื่อรู้ว่ากู้หนิงกำลังจะไปเมืองจีเรื่องเชาถิงก็ไม่พอใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกู้หนิงบอกว่าเธอกำลังจะจัดการกับบางสิ่งที่นั่นเขากังวลว่าเธอจะหันไปหาซือตู้เย่หลังจากรับประทานอาหารเสร็จกู้หนิงและเรื่องเชาถิงไปตรวจงานที่ตึกออฟฟิศก่อนกลับบ้านของเขาวินาทีที่พวกเขากลับมาถึงบ้านเรื่องเชาถิงก็จับตัวกู้หนิงกดลงบนเตียงกระหน่ำจูบเธออย่างบ้าคลั่งเต็มไปด้วยอารมณ์ฝ่ามือลูบคลำไปทั่วตัวของเธอทันใดนั้นกู้หนิงก็ตะโกนว่าเชาถิงฉันยังเป็นประจำเดือนอยู่นะ สิ่งที่กู้หนิงพูดเหมือนน้ำเย็นจัดสาดใส่เรื่องเชาถิงเปียกตั้งแต่ศีรษะจดเท้าเขาชะงักอยู่สักพักก่อนตัดสินใจลงโทษเธอด้วยการใช้มือของเธอช่วยเขาปลดปล่อยอารมณ์ ใบหน้าของกู้หนิงแดงก่ำเธอรู้ว่าเขาตั้งใจเธอไม่ได้ปฏิเสธเพราะเธออยากทำให้เขารู้สึกสบายตัวผ่านไปนานสักพักใหญ่มือของกู้หนิงก็เริ่มล้าเรื่องเชาถิงจึงค่อยๆสงบลง เจียงจงอยู่กลับไปที่บ้านตระกูลเจียงแล้วบอกครอบครัวของเขาว่า เรื่องเชาถิงมีแฟนแล้วระหว่างทานข้าวเจียงเจิ้งหัวก็พูดขึ้นทันทีว่าโอ้ เธอไม่ใช่คนที่ช่วยห้าวหยางหรอกเหรอครับผมพนันได้เลยว่าเธอเป็นแฟนของเชาถิงอะไรนะเด็กสาวที่ช่วยห้าวหยางก็คือแฟนของเชาถิงงั้นเหรอได้ยินเช่นนั้นสมาชิกตระกูลเจียงก็ประหลาดใจลูกแน่ใจนะเจียงจงอยู่ถามไม่ 100% ครับแต่ผมเห็นเชาถิงเอาใจใส่เธอมากและเขาก็กุมมือเธอแทบตลอดเวลาตอนที่อยู่ในโรงพยาบาลเจียงเจิ้งหัวตอบถ้างั้นก็คงจะจริงเชาถิงไม่เคยเข้าใกล้ผู้หญิงมาก่อนไม่น่าเชื่อว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือคนที่ช่วยห้าวหยางความสามารถก็ไม่ธรรมดาเจียงจงอยู่อยากรู้เกี่ยวกับแฟนสาวของเรื่องเชาถิงมากกว่านี้ ถ้าเรื่องเว่ยหัวไม่ได้พูดเรื่องนี้ในวันนี้ บางทีเขาอาจจะไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ราวๆ1 ทุ่ม เรื่องเชาถิงและกู้หนิงก็พากันไปทานอาหารเย็น เรื่องเชาถิงขับรถพากู้หนิงไปย่านการค้า และไปยังห้องทานอาหารส่วนตัวที่ร้านอาหารตะวันตก ขณะที่พวกเขาเข้าไปข้างใน ประตูยังไม่ทันปิด กู้หนิงก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยจากภายนอก เธอแปลกใจและมองไปข้างหน้าโดยไม่คาดคิด เธอเห็นใบหน้าที่คุ้นเคย และใบหน้าของเธอก็เย็นชาโดยไม่รู้ตัว ฉีซือเยเว่ ทังหยาซิน บังเอิญอะไรขนาดนี้ ครั้งนี้เธอไม่ได้วางแผนจะต่อต้านพวกเขา เธอจึงไม่สนใจ แต่ในเมื่อบังเอิญเจอกันทั้งที คงน่าเสียดายถ้าเธอไม่ทำอะไรเลย เรื่องชาวถิงสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของกู้หนิง เขามองไปข้างหน้าตามสายตาของเธอ แม้ว่าจะเห็นแค่ด้านหลัง แต่เรื่องชาวถิงก็จำพวกเขาได้ว่า เป็นคนที่แข่งประมูลกับเขาเพื่อภาพวาดสิงโตบาดเจ็บ เขาสัมผัสได้ถึงความเกลียดชังของคนรักที่มีต่อสองคนนี้ จะต้องมีความแค้นระหว่างพวกเขา แต่เขาไม่รู้รายละเอียดใดๆ กู้หนิงกลับสู่สภาวะปกติอย่างรวดเร็ว เธอใช้ตาทิพย์มองตามพวกเขาไป บังเอิญพอดีที่ฉีซีเว่และถังหยาซินอยู่ในห้องที่ติดกับเธอ กู้หนิงดึงสายตากลับมาและคิดว่าจะสอนบทเรียนสองคนนั้นอย่างไร ในความเป็นจริง มันง่ายมากสำหรับกู้หนิงที่จะฆ่าสองคนนั้นในตอนนี้ แต่เธอไม่อยากให้พวกมันตายง่ายเกินไป เธอจะค่อยๆทำลายทรัพย์สินและชื่อเสียงของพวกมัน ก่อนที่จะผลักพวกมันไปสู่ความตายทีละขั้น ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 344 ในตอนนี้กู้หนิงก็บังเอิญพบกับคู่อริทั้งสองคนที่ร้านอาหารนะครับ แล้วเธอจะจัดการกับทั้งสองคนยังไง เราไปติดตามฟังกันในตอนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 345 ให้บทเรียนทางหยาซิน นอกจากนี้กู้หนิงไม่ต้องการให้ตัวเองบาดเจ็บเพื่อแก้แค้น เพราะเธอยังมีครอบครัวและเรื่องชาวถิง เธอต้องคำนวณผลได้ผลเสีย กู้หนิงใช้ตาทิพย์ส่องดูพวกเขาเป็นระยะระยะว่าทำอะไรอยู่ ไม่นานนักถังหยาซินก็ลุกขึ้นและเดินออกไปเข้าห้องน้ำ นี่แหละคือโอกาสที่ดีของเธอ กู้หนิงจึงขอตัวไปเข้าห้องน้ำเหมือนกัน เมื่อกู้หนิงเข้าไปในห้องน้ำไม่พบว่ามีใครอยู่เลย เธอใช้ตาทิพย์เพื่อค้นหาห้องที่ถังหยาซินเข้า ก่อนที่เธอจะหยิบขวดน้ำยาทำความสะอาดออกมาแล้วเทลงบนพื้นด้านหน้าห้องน้ำ หลังจากนั้นกู้หนิงก็ซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำฝั่งตรงข้าม ในไม่ช้าถังหยาซินก็ผลักประตูเปิดออกมา เหยียบน้ำยาทำความสะอาดลื่นถอยหลังกรีดร้องด้วยความตกใจ ถังหยาซินกระแทกชนกับชักโครกที่น้ำกำลังชักโครกอยู่ จึงทำให้หลังของเธอเปียกน้ำชักโครก เสียงดังดึงดูดความสนใจจากผู้หญิงคนอื่นๆในห้องน้ำ พวกเธอทั้งหมดก็เดินออกมาทันที รวมถึงกู้หนิงด้วย คุณคะ เป็นอะไรไหมคะ กู้หนิงก้าวไปข้างหน้า ให้ฉันช่วยนะ อะ อย่างไรก็ตามขณะที่กู้หนิงเดินไปที่ประตูห้องน้ำของถังหยาซิน เธอก็ลื่นล้มไปทับถังหยาซิน ด้วยเสียงกรีดร้องถังหยาซินได้รับบาดเจ็บอีกครั้ง เธอเจ็บจนพูดไม่ออก โอ๊ะ ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันแค่อยากจะช่วยคุณ กู้หนิงแซงทำเป็นตื่นตระหนก เธอลุกขึ้นยืนเอ่ยคำขอโทษขอโพย ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกขยะแขยง เพราะเธอก็ลื่นล้มในห้องน้ำด้วยเหมือนกัน เพื่อที่จะล้มทับถังหยาซิน แม้ว่าเธอจะใช้ถังหยาซินเป็นเบาะรองรับ กู้หนิงก็ยังรู้สึกขยะแขยงอยู่ดี กระนั้นคนที่อยู่ในสภาพแย่กว่าก็คือถังหยาซิน ถังหยาซินเจ็บมากทั้งยังอับอายอีกด้วย แม้แต่ยืนเธอยังทำไม่ได้ เสียงกรีดร้องอันดังของถังหยาซินดึงดูดความสนใจจากคนที่อยู่ในห้องอาหารส่วนตัวที่อยู่ใกล้กับห้องน้ำหญิง หลายคนออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เลิ่งเชาถิงและฉีซีเยเว่ก็ออกมาดูเช่นเดียวกัน เลิ่งเชาถิงเพียงต้องการดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ฉีซีเยเว่รู้ว่าเป็นเสียงของถังหยาซิน พนักงานทำความสะอาดเข้ามาในห้องน้ำก่อนทุกคน เธอเดินหลบน้ำยาทำความสะอาดบนพื้น และช่วยถังหยาซินลุกขึ้น เธอ ถังหยาซินจ้องกู้หนิงหลังจากที่ยืนด้วยขาสองข้างได้แล้ว เธอยังเจ็บอยู่จึงยังพูดอะไรไม่ได้มาก กู้หนิงก้มหน้าลงราวกับว่าเธอคือผู้บริสุทธิ์ แต่อันที่จริงเธอกำลังหัวเราะกับตัวเอง เลิ่งเชาถิงเป็นกังวลหลังจากที่เขาพบว่าเสียงกรีดร้องเจ็บปวดมาจากห้องน้ำหญิงที่กู้หนิงเพิ่งเข้าไป ก่อนที่เขาจะเข้าไปสอบถามรายละเอียด ก็มีผู้หญิงสองคนหิ้วปีกผู้หญิงคนหนึ่งออกมาจากห้องน้ำ ตามมาด้วยกู้หนิงและผู้หญิงคนอื่นๆ หยาซิน เกิดอะไรขึ้น ฉีซีเยเว่วิ่งเข้ามาหาและช่วยพยุงเธอ พนักงานทำความสะอาดชี้แจงว่า คุณผู้หญิงท่านนี้ลื่นล้มในห้องน้ำค่ะ มาเถอะ ผมจะพาคุณไปโรงพยาบาล ฉีซีเยเว่อุ้มถังหยาซินโดยไม่ลังเลและจากไป เมื่อเห็นฉีซีเยเว่อุ้มถังหยาซินออกไปอย่างรวดเร็ว ความรู้สึกดูหมิ่นดูแคลนพาดผ่านดวงตาของกู้หนิง ซึ่งเลิ่งเชาถิงจับได้ เขามีความรู้สึกว่าเธอต้องเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุครั้งนี้ คนอื่นๆแยกย้ายกันไป และกู้หนิงก็กลับไปที่ห้องอาหารส่วนตัวพร้อมกับเลิ่งเชาถิง หลังจากที่ทั้งสองคนนั่งลงแล้ว เลิ่งเชาถิงก็ถามเธอว่า เป็นคุณหรือเปล่า ใช่ค่ะ กู้หนิงยอมรับ เลิ่งเชาถิงต้องการพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่ได้พูด เขาอยากรู้ว่าทำไม แต่ไม่อยากยุ่งเรื่องส่วนตัวของเธอจนเกินไป กู้หนิงรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ถ้าคุณมีอะไรอยากถามก็ถามมาเถอะค่ะ คุณสองคนมีความบาดหมางอะไรกัน ดูเหมือนว่าทุกครั้งที่คุณเจอผู้หญิงคนนั้น ปฏิกิริยาของคุณก็เปลี่ยนไป ผมไม่ได้อยากยุ่งเรื่องส่วนตัวของคุณ ผมแค่เป็นห่วง ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าบางทีเขาอาจจะเคารพความเป็นส่วนตัวของเธอมากเกินไป เขาไม่รู้เลยว่าใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรูของเธอ ในฐานะแฟน เขาควรจะรู้จักทั้งเพื่อนและศัตรูของเธอ เพื่อที่เขาจะได้ช่วยเหลือเธอได้ ฉันเกลียดพวกเขาจนอยากให้พวกเขาตาย กู้หนิงเอ่ย แต่เธอไม่ได้บอกความจริงแก่เรื่องเชาถิงทั้งหมด ฉันรู้ว่าคุณคงสับสนมาตลอดว่าทำไมฉันถึงเก่งในการต่อสู้ เป็นเพราะครูสอนพิเศษของฉัน เธอชื่อถังอันหนิง เธอเป็นลูกสาวของตระกูลถังในเมืองหลวง ผู้หญิงที่คุณเพิ่งเห็นคือน้องสาวคนละแม่ของเธอ เมื่อคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอในชาติก่อน กู้หนิงรู้สึกว่าในร่างกายของเธอมีไฟแห่งความเครียดแค้นลุกโชน เมื่อ10 ปีที่แล้ว แม่ของถังหยาซินตั้งใจเข้าไปพัวพันกับการแต่งงานแม่ของครูสอนพิเศษของฉัน แม่ของถังอันหนิงประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนนอนอยู่ในสภาพเป็นผัก หลังจากนั้นถังหยาซินและแม่ของเธอก็เข้ามาแทนที่ครูสอนพิเศษของฉัน ถังอันหนิงและแม่ของเธอในครอบครัว ครูสอนพิเศษที่น่าสงสารของฉันถูกพ่อของเธอทิ้งให้อยู่ในองค์กรนักฆ่า เพื่อฝึกฝนอย่างเข้มงวด และเธอก็ต้องทำเรื่องสกปรกมากมายให้กับตระกูลถังมาโดยตลอด เธอไม่เต็มใจที่จะทำเช่นนั้น แต่แม่ของเธออยู่ในกำมือของพ่อเธอ ถ้าเธอไม่เชื่อฟังคำสั่งของพ่อ พ่อของเธอจะฆ่าแม่ของเธอ เธอจึงทำสิ่งเลวร้ายมากมาย แต่เธอช่วยฉันและสอนกังฟูให้ฉัน ในสายตาของฉัน เธอคือครอบครัวของฉัน แต่เธอถูกน้องสาวต่างมารดาฆ่า ดังนั้นฉันจะต้องแก้แค้นให้กับเธอ ยิ่งพูดกู้หนิงยิ่งอยากร้องไห้ ตัวเธอสั่นด้วยความโกรธแต่มีความเศร้าอยู่ในดวงตาเรื่องชาวถิงเดินมาหาและกอดเธอเอาไว้ไม่ต้องห่วงนะผมจะช่วยคุณเองไม่ได้ฉันจะแก้แค้นด้วยตัวเองค่ะได้ได้แต่ถ้าต้องการอะไรบอกให้ผมรู้ก็พอเรื่องชาวถิงเอ่ยหลังจากทานข้าวเสร็จ พวกเขาก็ไปดูหนังต่อก่อนกลับบ้านฝั่งถังหยาซินความเจ็บปวดของเธอก็บรรเทาลงในที่สุดและเธอก็สามารถพูดได้ตามปกติ เธอตะโกนด้วยความโกรธ จะไปร้องเรียนร้านอาหารที่สับเพ่าราดน้ำยาล้างห้องน้ำบนพื้นและไม่เช็ดออกแต่เธอก็ถูกฉีซีเยเว่ห้ามเอาไว้หลังจากที่พวกเขาออกมาจากร้านอาหารแล้วพื้นห้องน้ำก็ได้รับการทำความสะอาดหากไม่มีหลักฐานพวกเขาก็ไม่สามารถร้องเรียนได้แม้ว่าพวกเขาจะร้องเรียนได้อย่างมากก็ได้เพียงคำขอโทษกลับมาก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่345ในตอนนี้กู้หนิงก็ได้เอาคืนแบบเบาๆนะครับเป็นแค่น้ำจิ้มแต่ว่าในอนาคตเธอจะเอาคืนยังไงนั้นเราก็ต้องติดตามฟังกันต่อไปนะครับ และในตอนนี้นะครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านสามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับและที่สำคัญในตอนนี้ทางช่องได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวมอาการอักเสบและหยุดทุกอาการปวดเพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง200ไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน20คอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะถ้าไม่ถึงคลิปหน้าอาจจะยังไม่มานะครับแล้วพบกันที่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ